บ่อที่3ของเช้าวันนี้ <laughs> ขบวนรถคนหาปลาครับพี่น้อง ได้ตามกันมา น่าจะประมาณ10 คันครับพี่น้องด้านหลังผมนะฮะเดี๋ยวเราโฟกัสไปด้านหน้าก่อนครับผม ลุยเข้าไปเลยเอาเอา เอาเอาไหวไหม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 ซ้ายไหวครับพี่น้องไปต่อว้าว โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ยไปรอดไหมเนี่ยผมเนี่ยสูสีพี่น้องเลยจะรอดไหมเนี่ย โอ้โหทรายล้วนๆเลยครับพี่น้อง โอ้มาดูกันผมจะรอดไหมผมจะรอดไหมพี่น้องรอดไหม รอดไหมรอดไหมรอดไหมรอดรอดไหมรอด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 โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้ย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  โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้โอ้ เอ้าเอ้า เอ้า ว้าว คักอีหลี โอ้อะไรขนาดนั้น โอ้ย โอ้ย ตามคนหาหนูก็พอแรงแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้น้องเด้อตามชีวิตคนหาปลาว่านปลาว่านแห้งน้องเอาว่าไงว่าไง เลี้ยวไหนเลี้ยวไหน ถึงแล้วเหรอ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 เดี๋ยวเอาเข้านี่ก่อน เอานี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนเอ๊บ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 นี่เลยพี่น้องเลย เดี๋ยว ก่อน จะจอดยังไง จัดรถกันยังไงครับพี่น้อง จัดทางไหนจอดทางไหนกัน ฮะ ไปทางไหนต่อไปทางต่อ ช่างต้นบ่ออยู่ไหนครับช่างต้นครับ บ่อนี้หรือเปล่าครับช่างต้นครับ
มันมีสองบ่อครับบ่อนี้กับบ่อนี้เราดูคนก่อน
อ๋อดูคนก่อนดูคนก่อน ดูคนก่อนครับพี่น้องดูคนก่อน เดี๋ยว ผมหามองจอกับพี่น้องเลย นี่แหละมองนี่แหละได้นี่ไม่มีที่จอหรอกนี่เลยแหละ นี่เลย ปึ๊บเอา รถ คนหาปลาครับพี่น้องเลย นี่เลยเรานับกันเลย1 2 3 4 <laughs> เอ้าเดี๋ยวนับไปเรื่อยๆ ชีวิตคนหาปลา ประมาณ5แล้วพี่น้องเลย 6 7 <laughs> มาอีกไหมมาอีกไหมมาอีกมาอีกเข้ามาอีกมา เข้ามาอีกมา มาปลามาปลาเอา ไปไหนล่ะ ครบยังครบยัง ไหนไหน นี่มาอีก กี่คันละพี่น้องเอ้ย นู่น เฮ้ยมีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหม <laughs> มันอีหลีเนี่ยตามชีวิตคนหาปลาเนี่ยพี่น้องเลย ประมาณนี้ครับพี่น้องประมาณนี้
เบิดแล้วติมีแต่มีติ
ติดซ้ายนั่นน่ะแสดงว่ารถติดซ้ายมาไม่ได้เลยเนี่ย
เอา ผมยังผ่านมาได้เลยอ่ะ
แต่ผมก็ยัง
ซาเล้งผมยังมารอดเลยอ่ะ
ติดเลย
ติดทรายติดทรายเหรอรถทั้งป๋องอ่ะ
ช่างปองมาก่อนเพื่อนแล้ว
แม่ช่างฟ้องมาก่อนเพื่อน
มาก่อนแล้วเหรอ
รถติดซ้ายแล้วเขียบมาไม่ได้มา
ผมต้องพุ่งแล้ว
มีใครติดทรายอีกไหม
ผมก็ว่าอยู่เอ้าคือบ่วัดคือว่าเลี้ยวไปหนองปือโป้งวะ
รถไหนติดซ้าย
รถน่าจะติดสาย โอ้มีสองคันแล้วฮะอยู่ข้างหลังอ่ะ
ของผมติดแล้วเนี่ยที่แรกอะ
โอ้ของผมรอดอ่ะ
กัน ต่อดักกันหมาไปบ่ได้ดอก
ชีวิตเสียแห่พี่น้อง โอ้ยเหลือกี่คันนี่คัน
ได้หมดเลยมาขนาดนี้
นู่นอีกนู่นอีก เหลืออีกครับพี่น้องติดทรายอ่ะแม่สู้ซาเล้งหน่องแลนเดอร์ไม่ได้
ผู้ใดมีโฟอ่ะ
ซาเล้งผมนี่ลุยหน้าดูเลยติด
ผู้ใดมีโฟไปดึงกันเด้อ
รุ่นเลยเนี่ย
โอ้รุ่นไหนวะติดทรายพี่น้องไงนู่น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  นู่นนู่น
ครับ
ฮะรถชิดพะไลติดทรายเหรอ โอ้ขับรถ โอ้ไปดูพี่น้อง
พี่ต้นไม่มีโฟนเนี่ย
อ๋อ รถของ เซียนต้นเซียนต้น รถติดทรายฮะสู้น้องแลนเดอร์ไม่ได้พี่น้องไงเดี๋ยว
พี่น้อง <laughs> สู้พี่น้องไม่ได้เลย
<laughs> เดี๋ยวผมไปทิ่มหน่อยพี่น้องเลย ไปทิ่มหน่อยก็ติดทรายยังไงเนี่ย อยากรู้จริงฮะ ซาเล้งน้องแลนเดอร์ไม่ติดทราย <laughs> รถไข่วะเนี่ย มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ ไม่ติดนี่วะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ใครวะ <laughs> ใคร รถคันนี้ ไม่ติดครับพี่น้อง ติดทรายหรือเปล่า ติดสายเลยครับติดสายเหรอ
ติดทรายติดทรายครับ
ติดสาย <laughs> รถช่างพัดนี่เองเห็นบอกขับเชฟมา ติดสายครับผมเอาไปด้วยนะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไปเลยไปเลยไปเลย รถช่างพัดบ้านใหม่พัฒนาครับติดสายไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลย มันอีหลีวะ เฮ้ย เรียบร้อยครับปิดเท้ายังมีหลายคันพี่น้องเอ้ย ยังมีอีกนี่เลย มีอีกมาอีกมาอีกตามมาอีก ถึงบอกรถช่างปอง เอาชิดพันไล่ชิดพันไล่ไปเลยเข้าไปเลย รถช่างปองรถช่างปอง สอบ เอา ไปอยู่ได้มาไปอยู่ได้มา เว็บ รถใครฮะคันนี้รถใคร น่าจะเป็นคันสุดท้ายหรือเปล่า คันสุดท้ายแน่นอนครับพี่น้อง ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย เราจะไปทิ่มด้านในครับพี่น้อง เอาเมื่อกี้เนี่ยผมนึกว่าจะเข้ามาแล้วแต่ช่างป๋องอ่ะ รถติดทรายเหรอ
อันนี้ติดชีดินไส้แห้งนะมามัน บ่มีฝีมือกระดอกกระเดี่ยวเว้ยคือบ่ชี้เกียนมา
โอ้ย เดี๋ยวนะขออนุญาตนับพี่น้อง นับใหม่เลยก็ได้1 2 3 4 5 6 7 8ช่างป๋องยังไม่มานั่นแหละ ไปทักแกเมื่อกี้นี่8แล้วพี่น้องนะ เสียนแห่เสียนแห่ จะลุยกันหน้าดูเลยพี่น้องเลย
ไม่ได้เอามาแหพี่น่ะไม่ได้
เรามาดูกันนะครับบ่อที่3ท่านจะได้หวานหรือเปล่า <laughs> ครับขอบคุณครับ8แล้วนะ9 10 11 12 13 14ครับพี่น้อง บริเวณนี้ครับ เดี๋ยวดูดีลานะครับพี่น้องผมนับ จำนวน รถเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะทิมผู้จัดครับพี่น้องนั่นคือช่างต้น เส้นทางชีวิตคนหาปลา กำลังวุ่นวายฮะ <laughs> ช่างต้นกำลังจดรายการครับพี่น้อง ขอแจ้งเวลานะครับตอนนี้นะฮะ เวลา 11:10 น.
ผมกลับจะได้แล้วตัวนี้ผม
ดูลีลา
บอล
ช่างต้นผู้จัด
ผมกลับ
อำเภอบ้านเหลือม
ที่แกเขาออกมาตรง
นี่จะพ้นเนาะนี่เนาะลงจากแพร่ครับนี่ทั้งนี้
อ๋อมันก็
ไล่ซื้อเลย
มันจีเช็คไล่ซื้อถ้าคนอันนี้บ่นี่มันราคาสูงอันนั้นบ่นั่นมันก็
บอลมันเป็นปลาอย่างที่กัน
ปลาบึกปลา
เอาบอชอเลยครับบอแพงเลย
บอแพงนี่มันคือคนละเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งคนอยู่นี่
นับคนนู้นเช็คคนนู้น
รถตำรวจ13 คันนะครับรถเนี่ย
มันก็ลงเบิดแล้วเนี่ย13 คันน่ะแต่ว่าแพ้คันละจากแพ้ละ พุ่นสอง
เซียนครับเซียนครับผมรบกวนมาทางนี้หน่อยครับเซียน
มารวมตัวกันหน่อย
รบกวนมาทางนี้หน่อยนะครับ
มันบ่ติดดอกคันเพชรเป็นน่ะนะ
นี่คือไหนตอนนี้
สมปอง
ตรงไปเลยตรงมาทางตะเวนตกแล้วมาหอดสามแยกแล้วเลี้ยวซ้าย แล่นออกมาไกลเติบออกมาจากหน้าบ้านน้ำต้นน่ะตรงอย่างเดียว
ขาดงานหลายวันแล้วนะนี่ ไอ้ยอด
แมนตรงมาเลยตรงมาหอดสามแยกแล้วเลี้ยวซ้าย
ผมหามองสูงพี่น้องเลย
แล่นมาอีกมาพอสามแยกนี่เลี้ยวซ้ายเขามาบอแล้วเลย
ฟังนะจะพาไปตัดอ้อยเนี่ย มาหาปลาเนี่ยไปตัดอ้อยกันไหนแล้วเนี่ย
สามแยกเลี้ยวเขาหน้าน่ะ
เอ้า มันอีหลีว่ะ
สมมติว่าเลี้ยวแยกซ้าย
เสียแหวันนี้พี่น้องเลย
แลนตรงมาอีกประมาณเกือบกิโลอ่ะมันมีทางแยกของป้าอ้อยมานี่ละ มาทำแยก
ฟังสักหน่อยนะว่ามีกี่เซียนกันครับผม
เลี้ยวซ้ายนั่นแหละยิงยาวไปเลยเราไปเลี้ยวซ้ายมองกอไผ่หุ่นเลยกอไผ่ไปมันมีสามแยกนี่ดอก งานเลยกอไผ่มา เดินหน้าพี่อีกเนี่ย โอ้รถเพิ่นมันลงแค่อะไร มันกว้างตายเลยเขาไม่พูดอ่ะ มันลงยังไงไม่ห่วย ยากเพื่อคนอื่นตัว ยากเพราะยากเลยถ้ารถติด
มาเด้อมาคบกันเด้อ
รถติดดินทราย
เห็นแต่ติดฉีด
สู้ซาเล้งผมไม่ได้
ก็ได้ยินแต่ว่าแต่ไอ้คน
สองสามล้อสามล้อไม่ติดนั่นคือซาเล้ง
ไม่ได้คิดอยู่
สี่ล้อห้าล้อรวมยางอะไรรถยนต์ติดอายเขาเทพอ่ะ ผมกำลังจะตามไปดูนะว่าใครติดรถติดทราย
เจ๊จงได้แล้วลงตั้งแต่เจ๊จง
เจ๊จงมาบ่
หืม
ยังมาบ่หมด
ยังมาบ่หมดอีกเด้
พิษณุกำลังเข้ามาเป็นรถจักแพ้บ่นี่
ฟังบรรยากาศ ผู้จัดกับเซียนสักหน่อยนะครับ พี่น้องตาม บรรยากาศนี้ไปเรื่อยก่อนนะครับ เรายังไม่ทิ่มแทงครับผมยังสรุปไม่ได้ว่าจะลงหรือเปล่าครับผม
ไปเห็น
สองบ่อแล้วครับวันนี้สองบ่อนี่บ่อที่สามครับผม ขาดงานหลายวันแล้ว วันนี้ทำไมลงเรียบร้อยเลย
เซียนแท้เอ้าเอ้า
ขอตังค์เติมน้ำมันมาก็จะหมดแล้ว
เมื่อกี้ผมยังยืมกันเลย100เมื่อกี้เนี่ยปลายทางผมมาบ้านขี้เล็กนะ
สอง
เอา test อีกแล้ว test อีก test อีก
บ่อนี่มันราคาสูงแต่ว่าปลามันก็ทักคือกัน แต่ว่าบ่อนั่นราคาบ่สูง
เซียนแหจะสู้ราคาสูงทีเดียวเลยมันยอมเหนื่อยทีเดียว ใช่ไหมครับ ช่างป๋องแปง
เราขอให้ว่าแก้มือบอน้อยนี่
เออเอามีแก้มืออีกเนี่ยอย่าเพิ่งแก้เด้อ เอาบอนี่รอดก่อนเด้อค่อยแก้
ตามมาดูไอ้
เวลาก็เดินไปเรื่อยๆครับพี่น้อง 11นาฬิกา
15คนแค่นั้นติ
15 นาทีครับผม
ไหนกล้วย
เราเชียร์ข้างรถน้องน่ะเจ๊
แล้วอัน น้องบัวแดงแค่หน่อยเดี๋ยวมาไป
ขายบุกเลย
ขายบ่อกล้วยแล้วครับ
เขาบวชบ่นี่เขาเอากล้วยกับบ้านอย่างเดียวแล้วเขาสิไปซื้อเฮ็ดอีหยังเขาบวช
ตามบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ตามบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ดีละ15 บาทไปนับมึงด้วยยาย
ไปนั่งที่หลังพ่อ
เนี่ย
เจ้าย่าไปดอกรถติดไส้ไปน้ำมูไปดอกเจ้า
ปลาน่ะ ปลากระโห้
จะปลาไหลเหลือบ่นี่
ปลากระโห้350ตัวปลาบิ๊กไหว
ผู้จัดแจงปลา
ปลาบึก
อันนี้
แล้วก็ปลาจระเม็ดปลานิโคเทียมปลายางโต
บอล แนวปลาละบ่นี่
นะครับเป็นปลานิลปลาตะเพียน
ปลานิลปลาตะเพียนปลายี่สกปลาบึกยี่สก
ตัวที่ว่าลงไปลอย
เสียดายบ่มีแฮนหาเส้นเด้บ่ได้ใช้ปลาเก่งนี่
เอามาอยู่นี่ละ ว่าสิมาวานปรากฏเหลืองน้ำเขา หรือว่าแม่น
ปกติมันจะ2,000กว่า
ช่างต้นครับขออนุญาตสอบถามครับช่างต้นครับกี่เซียนครับท่านครับ15เหรอ15
แต่คน
15เซียน 1,400 บาทครับผมต่อหนึ่งท่าน
โอ้โหนี่มีคนเอา
เราต้องตามกันดีครับพี่น้อง รู้คำตอบแล้วนะครับ15เซียน
หลักเนี่ยไกลด้วยนี่
เซียนละ 1,400 บาท เข้าสู่การจ่ายเงิน
เด้อเพราะได้ลงแพงไงเนี่ย
บอกผมดูด้วยผมยับไปไกล
มาพันดูดิมาพันดูดิ
เนี่ย
เนี่ย
ตัวนี้นะฮะ ชิดพันไล่และภรรยากำลังทำฉลากอยู่ครับพี่น้อง ขอเวลาท่านสักหน่อยครับผม ตามบรรยากาศไปเรื่อยครับ
ไปไหนต้น ปากกระเดือด เดินอีกแล้วมิได้
ผมสิเที่ยงกินเขาตั้งมื้อเช้ามื้อเช้านี่ย่อยเลย
กินเขาอยู่เนี่ย
ตายน้องบุญเดีย
มากับมาซาซาติดที่ว่าเบิ่งบ่มาเก็บบ่ไว้ท่า
ผมบอกไว้เบิดแล้วขันช่างอาจารย์บัดนี้เขาจะมาเด้อ
<laughs>
โอ้ขันหน้าหนาวขันหนาวฮ้อนจะมา หน้าฮ้อนไปโลกในขายตายเลย
อาศัยกินหน้าหนาว
หน้าหนาวคืออยู่ โดน
จ่ายตังค์จ่ายตังค์ครับจ่ายตังค์
เนี่ยปลาอยู่ดิจะบ่ต้องถามดอก เขาจะบ่ลงกลับบ้าน
กี่มีปลากระเดือดให้พุดอยู่เนี่ย
<laughs>
ตีเข้าฝัน
ปลาก็ดี
มีให้ตัวไอ้พอซื้อแฮผมที่ไหนจะ
ตังค์ไม่พอยืมตังค์มา โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เคลียร์ไกลมือนั่นนอน
ตัวใหญ่ป่ะเนี่ย
จะหัวควันผม
บ่อนี่เขาลงมาบุญแล้ว ผมเดี๋ยวไปลงบ่อบุญมานี่เราเปิดลงบ่อนี่ก็ว่าบุญแล้วด้วย
ช่างป๋อง ผมยืมตังค์ช่างป๋อง100เนี่ยช่างต้นเนี่ยผมแล้ว100เนี่ยผมคืนเลย <laughs> เสียนต้นครับเสียนต้นครับผมเสียนต้นให้ค่าน้ำมันผม100ว้าดีใจจัง
ท่านโพดกับโพดมาบ้านอื่นเดี๋ยวโพดของลำต้น ท่านโชว์ผลงาน
ขออนุญาตออกอากาศนะครับ เสียนต้นเสียนต้นนะครับเสียนต้นนะฮะให้ค่าน้ำมันผม100 บาทครับผมเสียนต้นบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับขอบคุณท่านนะครับมาณที่นี้ด้วยครับพี่น้อง
แผนที่บ้านแผนที่เป็นเบื้องในต้นกลาง แผนที่เป็นเบื้องดู พันทางเดียวกันพันทางเดียวกันเนี่ยมันยาวกว่ากัน พันไหม
พันไหนพันต่อไม่แต่ที่ได้บ้านกวางมึงเอาแล้ว
ไว้น้องปอนมาอยู่ต่อไหม
เออ
ครับทางอันนุ
ปอน เขาบอกให้ไปอยู่ต่อไม้ปอน
โอ้ยผู้ใดเอามาเด้อว่าสิมาตึกปลานิ่นเนาะ
เรื่องมันกับพงนี้เด้อ
ปลาหมอ
ก็สรุปนะฮะก็คือนะฮะ14เซียนครับผม ขอไปฮะ15เซียนคนละ 1,400 บาทนะครับ ผมจะขออนุญาตนะฮะ ปิดคลิปในช่วงเส้นทางชีวิตคนหาปลา ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเราก็จะเข้าสู่บรรยากาศทิ่มแทง 15 เซียนครับพี่น้องครับผมบริเวณนี้นะเป็นบ้านหนอง2ห้องตำบล น่าจะตำบลโคกกระเบื้องเนาะ
มีต้นน้อยต้นน้อยกับลูก
ขึ้นตำบลโคกกระเบื้องครับพี่น้องครับผมเคยมาที่นี่บ่อยๆไม่พลาดครับพี่น้องอำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้อง ปิดคลิปจากลาเราไปช่วงในทิ่มแทงครับพี่น้องครับผม บ่อที่3ของพวกท่าน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า